โห
คลื่นสึนามิ
ผมให้ดู ผมให้ดู
โอ้ my god
ผมให้ดูดูนะครับสวยไหม อ่าสวัสดีครับพบกับ K Art Family นะครับ ไม่ต้องทำมือแบบนี้ล่ะทำมือนี้คืออะไรวันนี้มีแกะกล่องกล่องของนะครับเกาะกล่องของเดี๋ยวแกไม่เอามาเร็วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปแกะกล่อง <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเดี๋ยวนะครับให้มันเดี๋ยวปรับกล้องกัน
แกะ
อ่ะแกมแกะแกมแกะ
ไอ้กาแฟผมไว้
ค่อยๆแกะนะใจเย็นเดี๋ยวว่าโดนกรรไกรเด้อคอยดูครับมันจะเป็นอะไรเด้อจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะนะครับเพราะว่า
ตู่หรือเปล่าครับ
ไหนดูกล้องมันยังเดินอยู่เนาะ
ซอมบี้
ตัดตัดดีๆตัดตรงกลางเนี้ยตัดตรงกลางเนี้ยตัดตรงกลางไปเลย โอ้ นะครับอันนี้มันเป็นอะไรครับมี เดี๋ยวครับผมให้ดูก่อนมันมี
ลุงตู่
มันมีตรงนี้อ่านว่าอะไรแกมอ่านดิ My My Mate Nate ครับ
My Magnet อ๋อของมัน
เอ้ My Mate Nate
ไม่ไม่
มีรองเท้า เดี๋ยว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 ใจเย็น เฮ้ยมีรองเท้า
โอสปอนเซอร์ My Magnet
เฮ้ย ไม่ใช่สปอนเซอร์ครับอันนี้ผมผมสั่งซื้อรองเท้ามาจาก My Mate Nate นี่ครับเออไม่ใช่ของ My Mate Nate ของ kito KitoLab นะครับโอ้โหมันมีมันมีลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นของ My มีลายเซ็น My Mate Nate โอ้แล้วก็หลายๆคนครับหลายๆคนอุ๊กล่องนี่แบบมีโลโก้ของ My Mate Nate ลูกชายผมก็มาจับจับออกมาเล่นนะครับแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นคุณหมี คุณหมีของนี่ครับอันนี้ผมสั่งซื้อเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นผมซื้อมาสองสีครับ เดี๋ยวลูกชายผมมันลืมหมดแล้ว
โคตรลบ วันนี้ครับวันนี้ผมจะมาเป็น
อ่ามันเป็นมันเป็นอย่างนี้ครับก็จะมาเป็นแบบนี้ <laughs> เอากล่องไปเล่นกล่องเขามีลายเซ็นนะเนี่ย
ก็มีลายเซ็นแล้วก็ตัด
เออเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับกล่องมีลายเซ็นอันนี้เป็นเป็นของผมของผมนะฮะโอ้ดีไซน์ได้สวยมากเลยดีไซน์ได้สวยมากนะครับ
อ
เดี๋ยวให้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ
ร่อย
เอาแค่กล่องก่อนกล่องนี่มีลายเซ็นทุกคนเลย My Mate Nate แล้วก็มีใครอีกไม่รู้ผมต้องจะไปดูในช่องมีมีคุณหมีคุณหมีคุณหมีเขาเซ็นทุกกล่องเลยนะเนี่ยเนี่ยครับ โอ้โหเซ็นด้วยปากกาสีทองสีเงินเจ๋งมากเลยครับอันนี้ก็คือซื้อมาจาก My Mate Nate เนาะผมก็ซื้อมาสองสีครับ
ใส่ถ่ายคนเดียวได้หนูจะไปเล่นอมออ
เบอร์สี่สิบ เออไปไปไกลๆนะครับอันนี้เบอร์สี่สิบสามเป็นรองเท้า My Mate Nate ที่เป็น Unlimited
โอ้ย
ใช่เป็น Unlimited ก็คือไม่ผลิตแล้วนะครับ คือเขาผลิตแค่ช่วงเดียวแล้วก็จะไม่ผลิตอีกนะครับ อันนี้อ่านว่า list light หรือ list วะ นี่ครับ KitoLab แม่งโคตรเท่เลย แล้วแล้วแล้วพื้นดีมากครับ พื้นดีมาก เดี๋ยวผมแล้วตรงนี้มันสามารถสามารถที่จะลอกได้ สามารถที่จะลอกได้ปรับได้ครับ แต่ผมคงไม่ปรับนะ น่าจะพอดี
นะครับผมสามารถทำ
คือรองเท้าผมมันเก่าแล้วนะครับ รองเท้าผมมันเก่าแล้วนี่ดูสีดำใช่อีกคู่หนึ่งของของของแฟนผมครับ เบอร์ สี่สิบเอ็ด สีขาวสวยมาก เป็นของ My Mate Nate เลยนะครับ ซื้อให้แฟนอีกคู่หนึ่งเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับนี่ฮะ ว้าว ถ้าผมมีตังค์เยอะผมก็จะซื้อมาแจกแฟนคลับนะครับแจกแจก เอฟ ซี แต่ผมมีตังค์อยู่แค่นี้นะฮะ เพราะว่าช่องผมมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ พื้นสวยมากครับ พื้นสวยมากพื้นแบบคงกันลื่นด้วยเห็นไหมฮะ
และเดโมเซอร์
เนี่ยฮะ โอ้โห สวยมากเลย
อุ้ยดูดีมันคาดด้วย
My Mate Nate อันนี้ป้าย ราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาท นะครับ แต่มีค่าส่งด้วยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ ใช่ แปดร้อย กว่าบาท ผมซื้อมา แปดร้อย กว่าบาท มันมีค่าส่งนิดหน่อย มันลดค่าส่งให้ผมอะผมอ่านรายละเอียดก่อนให้ฟังนะรองเท้า
อ ร่อย
รองเท้า kito ครับ รองเท้า kito ใช้สวมใส่แนะนำให้หลีกเลี่ยงวางในที่ร้อน บริษัท kito ประเทศไทยจำกัดนะครับอ๋อนี่ส่งมาจาก kito เลย รุ่น เอ เอช เก้าเก้า นะครับ อียูสี่สิบสาม
หนึ่งตัวสี่
ดำ Black นะครับ อันนี้ผลิตเมื่อวันที่ เก้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบ นะครับ เพิ่งผลิต เพิ่งผลิตเองนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมประมาณวันที่ วันที่ สิบเอ็ด หรือเปล่าไม่แน่ใจ พื้นนุ่มมากเลยครับ เป็นคลื่น โอ้โห
ขึ้นสึนามิ
ผมให้ดู ผมให้ดู
โอ้ my god แกมี
ผมให้ดู ดูนะครับ สวยไหม สวยครับ ลองใส่สองคู่ดิ เจ๋งมากเลย
รดน้ำต้นไม้อยู่
พอดีเลยครับ เพราะว่าแฟนผมไอ้ไซส์ สี่สิบเอ็ด พอดี
รดน้ำต้นไม้
เอาไปใส่เที่ยวอย่างเดียว ห้ามใส่แบบไปเละเทะนะ
มันเลยไปนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรดีแล้วแหละ มันใหญ่กว่าหน่อยนึง
อุ้ยมันของเหมือนรองเท้าของหนูเลย
ไซส์มันใหญ่ไปหน่อยนึง แต่ว่าก็ดีผมก็สั่งมาเผื่อ
สี่สิบ
ผมไม่แน่ใจเลย เพราะว่าเห็นแฟนผมไปสั่งรองเท้าแบบนี้มัน สี่สิบเอ็ด อันนี้ของผม ผมจะลองใส่ดู ของผมนะพอดี สี่สิบสาม ครับ
ของพ่อสวยอ่ะ
นี่ สวยมากเลยครับ สีดำ ว้าว จริงๆผมว่าผมจะเอามาเพ้นท์นะ <laughs> แต่ผมเริ่มเสียดายแล้ว ผมจะเพ้นท์เป็นแบบพวกลายนะครับ เดี๋ยวผมตัดสินใจอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดู โอ้ยสวยมากเลยครับ ขอบคุณ My Mate Nate นะครับ ที่ผลิตรองเท้าพวกนี้ขึ้นมานะฮะ ดีใจมากเลยนะครับ ได้ใส่รองเท้าของ My Mate Nate นะครับ คือผมสั่งทัน ผมสั่งวันที่ แปด พอดี เกือบจะไม่ทันนะฮะ คือถ้าใครแบบ ถ้าใครดูดูช่องของ My Mate Nate จะรู้ว่าเขามีมีผลิตรองเท้าเนาะนะครับ โอ้โห แม่งเก่งมากเลย สวยมากนะครับ สองคู่
เนี่ยครับ อันนี้เท่กว่านะครับ
ของผมกับแฟน <laughs> ลูกชายก็เล่น Among Us ไปครับ โอ้ เจ๋งๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปเพียงแค่นี้เนาะนะครับ
ก็ทำเกมเอาหมด
เดี๋ยวผมจะครั้งหน้าผมไม่แน่ใจผมจะเพ้นหรือเปล่า ปิดคลิปครับ